กิจกรรมใหม่ร้านค้าผีเสื้อพร้อมกับทางด้านของตัว Artifact คอนรีรันมาพร้อมกับของใหม่ใช้ไรกว่าเดิมสำหรับทางด้านของอุปกรณ์วิญญาณใหม่ผีเสื้อปีกชิ้นนี้ทุกคนต้องรอคอยแน่นอนจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาณเซิร์ฟเวอร์จีนกับกิจกรรมแลกเหรียญผีเสื้อนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านค้าในการแลกเหรียญ โดยอารมณ์เหมือนกิจกรรมฉลองครบรอบปีครับก็คือใช้เพชรซื้อเหรียญแล้วก็เอาไปซื้อของนะครับก็จะมีทางด้านของคอนห้าวเทน rerun นะแล้วก็มีอุปกรณ์มาครบนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวเหรียญกันก่อนก็จะมีทางด้านของตัวเหรียญละ1เพชรเหรียญละ2เพชร3เพชร4เพชรก็เหมือนอารมณ์กิจฉลองครบรอบ3ปีของเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เพิ่งผ่านไปนะครับแต่รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับอุปกรณ์วิญญาณใหม่นะครับอุปกรณ์นี้เนี่ย ความสามารถก็คือทำให้เราสามารถหาเศษตัวละครได้เพิ่มมากขึ้นนะครับวันละ3เศษซึ่งปกติแล้วเราจะได้แค่วันละ3จะกลายเป็นวันละ6เลยที่สีม่วงบอกได้เลยว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนครับซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่จารคิดไว้เสมอว่า มันควรจะเข้านะ แม่ง SP เยอะขนาดนี้ฟาร์มเศษได้วันละ3มันจะไปทันยังไงครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถฟาร์มเศษได้สูงสุดวันละ6เศษต่อวันนะครับแล้วก็ความสามารถระดับ1ดาวแดงเนี่ยเมื่อใช้เศษนะครับเราจะแปลงเศษ25ครั้งแรกในแต่ละสัปดาห์เป็น2เท่าเลยสมมุติว่าคุณใช้เศษ25เศษยัดตัวละคร เป็นการยัดครั้งแรกในแต่ละอาทิตย์นั่นคือว่าอาทิตย์นึงใช้ได้ครั้งหนึ่ง25จะกลายเป็น50ครับมันจะกลายเป็น2เท่าครับดีจัดๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย เมื่อคุณได้รับทางด้านของวิญญาจารย์ SSR ในการค้นหาตู้ rate ตู้ 30% ที่เราว่าหลุดแล้วหลุดอีกครับ ในครั้งแรกในแต่ละสัปดาห์นะครับคุณจะได้รับคำอธิษฐานอย่างแน่นอนในครั้งถัดไปครับ อันนี้อย่างจ้าบครับ ถึงแม้อาทิตย์หนึ่งจะได้ครั้งหนึ่งก็ตามนะครับนี่ตู้ rate อันนี้ครับสมมติว่าคุณเปิดอาทิตย์นี้นะครับแล้วคุณได้ SSR ตัวไหนก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ครั้งถัดไปตัวไหนที่อยู่หน้าตู้คุณได้แน่นอนครับ มันจะได้แน่นอนเลย1ตัวแน่นอนครับ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าถูกใจไวโจจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะใช้ได้แค่อาทิตย์ละ1อันก็อย่างน้อยก็การันตีว่าอีกครั้งหนึ่งเราได้ SP ที่เราต้องการอย่างแน่นอน นะใช้ได้อาทิตย์ละ1ครั้งรีทุกๆวันจันทร์เวลาตี 5นะครับนี่คือในทางด้านของไอเทมใหม่นะเชื่อว่าถูกอกถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอน แล้วก็ไอเทมนี้ราคาช่างถูกแสนถูกเหลือเกินครับ เพราะว่ามันราคาแค่ 300 เพชรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่อัพ artifact ราคา 680 เพชรใน step แรก ส่วนอันนี้เนี่ยราคา 1,980 เพชรนะครับ เบ็ดเสร็จไอเทมจนถึงแดงจะใช้อยู่ประมาณกี่เพชรอาจารย์คิดให้นะครับ โดยหลักคร่าวๆเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 300 นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเหรียญฟรีอีก อันนี้จารย์ยังไม่คิดพวกเหรียญฟรีเนาะเหรียญคิดจากเหรียญอันนี้ไปเลยนะครับเท่ากับว่าเราจะใช้ประมาณ 2,960 นะครับ เท่ากับว่าใช้อันนี้เกือบหมดเลย นะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าตีกลมๆเราตัดออก 40 80 เท่ากับว่าเราใช้ประมาณ 2,920 เพชร โอ้ไอเทมแดง ฟาร์มเศษได้เพิ่ม ตู้ rate ก็ดี ใช้เศษได้เพิ่มจากอาทิตย์ได้25กลายเป็น 50 แบบฟรีๆอีก 25 ราคาแค่ 2,960 เพชรเท่านั้นหรือไม่ใช่ครับ อย่าไปคิดเลขอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้มันใช้ 2,000 เราใช้ทั้งหมด 2,900 นะครับ ดังนั้น 4,000 5,000 4,920 เพชรโดยประมาณครับ โดยประมาณนะครับ 4,920 เพชรจะถือว่าถูกนะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อันนี้จันซื้อ ไว้ดองสักซื้อไว้สำรอง300เหรียญนะ เอาแบบไว้ฮาๆครับไว้ฮาๆซื้อไว้ เดี๋ยวเราไปทำให้ดูว่าเป็นยังไงครับ ถึงแม้ว่าจารย์จะไม่ได้มีทำสีม่วงเนี่ย
追上我绚丽的华光
สมมติว่าเราฟาร์มเศษใช่ไหมครับเนี่ย
铸于宝塔之上，宝塔
เห็นไหมครับ มันฟาร์มได้วันละ3 จานฟาร์มไปแล้วครับ
便是神器。
จานฟาร์มไปแล้วนะวันนี้ จานฟาร์มไปแล้วเราจะฟาร์มได้เพิ่มขึ้นอีกครับ จานฟาร์มหาใครอยู่นะตอนนี้
追上我的速度，
เหมือนจะเป็นแมวมั้งไม่แน่ใจนะครับฟาร์มเล่นๆไปเนี่ย
才有资格跟我探讨输赢。
เราจะได้ฟาร์มเพิ่มขึ้นนะครับเท่ากับว่าเราจะได้เศษไวขึ้นถึง2เท่าเลย เป็นตู้ที่ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมอื่นๆกันนะ นอกเหนือจากที่อัพนะครับ ก็จะมีอันนี้ครับ ทางด้านของตัวนี้สำคัญมากๆเลย นั่นคือทางด้านของคริสตัลนะครับ อี้ห่าวสำหรับอัพทางด้านของจิตอี้ห่าวนั่นเอง อันนี้เนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจว่าอาจารย์มีอี้ห่าวเปล่านะในเซิร์ฟเนี้ย
追上我的速度，
武魂殿的荣耀。
เหมือนหลังๆมาเซิร์ฟนี้อาจารย์ค่อนข้างเกลือ
血月升空。
草木无。
อาจารย์มีครับ อุ้ยอี้ห่าวอาจารย์สีดาวแดงเลยครับ
我才不信一天而死，
อ่ะอันนี้ครับ ไว้อัพอันนี้
人定胜天。
นี่ ไว้อัพอันนี้เห็นไหม ไว้อัพอันนี้ของอี้ห่าวครับ มันจะใช้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอัพแล้วมันจะได้ status ที่เป็นตัว ATK ที่ damage ต่างๆ เราเพิ่มขึ้นนะครับ ทุก status เลย และเราจะนำสิ่งนั้นนะเอาไปแชร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เราใส่ในบล็อกเอาไว้ อันนี้เนี่ยราคาจะการันตีอยู่ที่ ในกล่องนี้ครับ 20 นะครับ 24 24 ได้ 1 อัน มีทั้งสูงสุด 20 แล้วก็มีกระดูกที่เป็น 32 อันสูงสุดทั้งหมด 4 อันนะครับ โอ้ก็ไม่ได้แพงมากนะ อันละ 100 เหรียญนะครับ ก็น่าสนใจมากเลยตู้นี้สามารถมาช่วย เก็บปิดจ็อบพวกอี้ห่าวได้เป็นอย่างดี กล่องครับ อันนี้กล่องการันตี 500 เป็นตัวแก่นดาบทางด้านของสายคอร์สอันใหม่นะครับ แต่ว่าเราต้องมีสล็อตในการใส่ด้วยนะถึงจะใส่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าในการต่อสู้นะครับของวิจารณ์ครั้งแรกเนี่ย ทีมเรานะครับจะได้รับพลังแห่งห้าวเทียนเพิ่มเติมกระตุ้นได้ 2 ครั้งนะครับ เมื่อคุณได้รับพลังห้าวเทียนเนี่ย ในค่าความสัมพันธ์ 100% นะครับ สิ่งประดิษฐ์ อ๋อ มันคือแก่นที่เอาไว้ปลดล็อกห้าวเทียนที่เป็นค้อนครับ มันสำหรับทำค้อนแบบขั้นสูงสุดครับ ซึ่งจารย์อาจจะไม่มีให้เห็นน่ะ ใช่ไหมอ๋อนี่ไง นี่ครับตรงกลางครับ จิตวิญญาณค้อนห้าวเทียนครับ สำหรับคนที่ จารย์คิดว่าค้อนห้าวเทียนน่าจะมีบทบาทในอนาคตมั้งไม่รู้อ่ะมันเอามาให้ทำแบบนี้อาจจะมีโอกาสมีบทบาทนะครับ การันตีนะครับอยู่ที่400นะ400กล่องละประมาณ6นะครับ กล่องละ6 400 6 4 24 2,400 เหรียญนะครับ ก็ถ้าไม่ซื้อไอเนี่ยก็ราคาก็เกือบ 5,000 เหมือนกันนะ เกาะศึกเทพราคา 4,000 เพชรนะครับแต่ว่าเป็นเกาะศึกเทพสายปีก นะ แล้วก็จะมีตัวของสายปีกเพิ่มเติมมีค้อนมีหินนะครับมีก้างปลาที่เหลือเป็นของรางวัลจิปาถะแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นเพิ่มเติมนะครับอันนี้ได้เหรียญฟรีนะครับเมื่อ เราทำ เล่นกิจกรรมนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะได้เหรียญฟรี300เหรียญหรือว่าได้ไอเทมฟรีเลยเมื่อเรามีถังอู่ถงหรือว่าเทพีแห่งแสง3ดาวนะครับ3ดาวเหลืองได้เลยฟรีแต่ว่าจานสุ่มเทพีแห่งแสงไม่ออกครับอดได้เหรียญ300เลยของฟรีนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ1ดาวแดงมั้งได้500เหรียญครับอู้อันนี้มันช่วยประหยัดได้เยอะเลยเนี่ยเนี่ยเทพีแห่งแดงแห่งแสง1ดาวแดงได้500เหรียญครับ แล้วก็เทพีแห่งแสง5ดาวแดงได้อีก800เหรียญประหยัดไปได้เยอะมากๆนะแล้วได้เหรียญจากที่นี่นี่ 1,600 เหรียญเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับร้านค้าตัว อธิษฐานแห่งผีเสื้อสีทองนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะไอเทมใหม่ชิ้นนี้ทุกคนน่าจะต้องการเซิร์ฟไทยอยากได้มากจะได้ฟาร์มเสร็จสบายๆขึ้นสักที เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการพาชมกิจกรรมทางด้านของจิตอธิษฐานผีเสื้อนะครับเหรียญสีทองประกายแสงของเราเนี่ยก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะมีไอเทมใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็ราคา ถูกสุดๆไปเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแฟนก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่รีฟันไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ